สวัสดีค่ะ ช่องจีรัชญ์ณาtarotนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ศัตรูคู่อริมองคุณอย่างไรในตอนนี้นะคะศัตรูคู่อรินะคะ ตอนนี้ณเวลานี้นะคะ มองคุณยังไง นะคะ อยากรู้ไหมคะอ่ะอยากรู้นะคะ เดี๋ยวมาเปิดไพ่พร้อมๆกันนะคะขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ดึงดูดให้คนที่ผ่านเข้ามาชมคลิป random นี้นะคะ เป็นพลังของคุณนะคะ ถ้าไม่ใช่ไม่ชอบให้เลื่อนผ่านนะคะ คลิป random นะคะทำเพื่อความบันเทิงทำเพื่อความสนุก อาจจะไม่ตรงกับผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ
ท่องจำเอาไว้มึง
ศัตรูคู่อริมองคุณเป็นยังไงช่วงนี้ปึ๊บ เออ ได้ไพ่สี่ดาบ ไพ่สี่ดาบนะคะ
ขึ้นมาไหม
และก็
ยังมีคน
สองเหรียญ
ที่คอยส่งกำลัง
และก็ เก้าถ้วย
เสมอ
แล้วก็ The World ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ
เมื่อชีวิตคนเรา
สองดาบ อีกใบหนึ่งไหม <laughs> ยังไม่จบ ยังไม่จบ The Moon เออ ศัตรูคู่อริมองคุณยังไงในตอนนี้นะคะ ได้ไพ่สี่ดาบ เขามองว่าตัวคุณช่วงนี้นะคะ อาจจะเก็บเงียบไหม เออ อาจจะเงียบ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนรอบตัวคุณนะคะ มันอาจจะหยุดชะงักลงนะ เขาอาจจะไม่ได้รับความเคลื่อนไหวอะไรจากคุณนะ เออ เหมือนตัวคุณอะเหมือน กำลังที่จะแบบฮีใจตัวคุณอยู่ไหม เออ ช่วงนี้อาจจะไม่สุงสิงกับใครไหม เออ ศัตรูเขามองคุณอย่างเงี้ย เขามองคุณว่าช่วงนี้คุณอาจจะป่วย หรือว่าในเรื่องการเงินการงานคุณอาจจะมีปัญหาไหม เออ การเงินการงานคุณอาจจะรู้สึกว่ารายรับรายจ่ายกัน เยอะอะไรประมาณเนี้ย เออ หรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะแบบฟุ่มเฟือยไร้สาระไปกับอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองเยอะ หรือสภาพคล่องในเรื่องการเงินอ่ะ คุณอาจจะแบบใช้เงินเกินตัวไหม เออ หรือว่า เออ ภาวะละค่าใช้จ่าย คุณอาจจะแบบว่า หมุน ช่วงนี้คุณอาจจะหมุนเงินอะไรประมาณเนี้ย เออ เขามองว่าคุณเงียบไปนะ เออ เขามองว่าคุณเงียบไป เขามองว่า หรือว่าตอนนี้คุณมีปัญหาหรืออุปสรรคหรืออะไรหรือเปล่า เงียบ อืม เงียบไม่ค่อยเข้าสังคม อยู่ ในวงสี่เหลี่ยมหรือว่าอยู่ในในพื้นที่ของคุณนะคะ ไม่ค่อยออกไป พบปะผู้คน เนาะ อยู่กับตัวเอง เนาะ อยู่กับสิ่งที่คุณ คุณทำอะไรคุณก็อยู่อยู่แบบจุดเดิมๆอะค่ะ ไม่ได้มีการแบบ active ไม่ได้มีการแบบว่าพบปะผู้คนหรือไม่ได้มีการแบบ ไปหาไปมาหาสู่ใครเหมือนเดิมอะไรประมาณเนี้ยเนาะ เออ แต่เขามองว่าพอเวลาตัวคุณอยู่คนเดียวอะตัวคุณได้มีเวลาคิดมีเวลาอะไรอะเออเขามองว่าตัวคุณอะ อืม รู้สึกมีความสุขขึ้นเนาะอืมเขามองว่าตัวคุณแบบไปฮีใจอะไรตัวเองอะแล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวคุณก็กลับมามีความสุขได้ด้วยตัวเองขึ้นเนาะเออ แล้วเขามองว่าช่วงนี้คุณอาจจะทำอะไรแบบ แล้วมันโชคดีไหมเออเขามองว่าชีวิตคุณโชคดีขึ้น หรือว่ามีทรัพยากรอะไรเนี่ยโอ้โหดีเลย มีความอุดมสมบูรณ์มีทรัพยากร มีโอกาสดีๆ มีเงินทุน หรือว่าช่วงนี้คุณกำลังอาจจะประสบความสำเร็จหรือว่าอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ไหมเขามองว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบ อืม มีดาบเต็มเลยอะเออ มีดาบเต็ม เนอะแล้วช่วงนี้อยู่ดีๆคุณก็แบบ ตอนแรกคุณเงียบ อยู่ดีๆคุณก็แบบว่า อุ๊ย อยู่ดีก็ปังขึ้น พอพอได้ไพ่ The World อะ เนอะเงียบไป เงียบไปอยู่ช่วงหนึ่งแล้วอยู่ดีก็แบบว่า ล้มหายตายจากไปไปไปช่วงหนึ่งแล้วอยู่ดีก็แบบว่าอยู่ดีก็แบบลุกขึ้นมาก็เอ้า คุณประสบความสำเร็จแล้วเหรอ อุ้ยคุณมีความสุขแล้วนะ เออ คุณประสบความสำเร็จ คุณได้รับชัยชนะแล้วนะ เออ แล้วเหมือนว่าคุณแอบไปทำอะไรมาหรือเปล่า เขารู้สึกว่าคุณได้โอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างอะเออ เหมือนมีโอกาสมีชีวิตที่ดีขึ้น มีช่องทางทำมาหากินที่ดีขึ้น มีคนสนับสนุนขึ้นอะไรประมาณเนี้ย เออ เหมือนคุณอะตอนนี้ชีวิตคุณดีขึ้นพรั่งพร้อมทุกอย่างเลยไพ่ The World ในเรื่องการงานความรักการเงินคุณดีขึ้นเลยอะเอ้ย เหมือนคุณได้เกิดใหม่เลยอะเออเขาเขามองว่าเฮ้ยมัน มันจริงหรือเปล่าอะมันใช่หรือเปล่าทำไมชีวิตอยู่ดีๆ แบบเออ อยู่ดีๆ แบบเงียบไปจากวงจรแล้วก็อยู่ดีก็โผล่โผล่ขึ้นมาแบบ รู้สึกมีการเริ่มต้นใหม่รู้สึกชีวิตดีมีแบบ happy ขึ้น การเงินการงานดีขึ้นอะเออเขามองว่า เอ้า ทำไมเขารู้สึกว่าเขาสับสนกับชีวิตคุณมากเลยอะเออเขาแบบ ดูคุณไม่ออกเลยอะเออ ก่อนหน้านี้เห็นเขาบอกว่าตัวคุณอาจจะเป็นคนที่แบบไม่กล้าตัดสินใจอะไร เนาะไม่กล้าตัดสินใจอะไรเหมือนแบบ เออ รู้สึกว่าชีวิตคุณอาจจะ หมดหนทางแล้วอะทางตันแล้วอะเออ แล้วอยู่ดีๆอะเขามองว่า คุณอาจจะมีความเครียดมีสังคมที่คุณอยู่อะมันอาจจะไม่ค่อยโอเค อาจจะไม่ไม่ไม่น่าที่จะก้าวหน้าได้อะในในในสิ่งที่คุณอยู่อะเออมันไม่น่าที่จะก้าวหน้าได้ แล้วก็มันก็ไม่ได้มีใครที่จะ support คุณ แล้วคุณก็เงียบหายไป แล้วอยู่ดีๆ คุณก็มาแบบตุ้ม เออ เขาก็มองว่าเออคุณทำได้ยังไงอยู่ดีๆคุณก็มีความสุขมีความสุข เออ อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยเออศัตรูเขามองคุณอย่างนั้นนะคะเขามองว่าก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีปัญหา เออแล้วก็อาจจะไม่ค่อยสุงสิงกับใคร เหมือนคุณหยุดชะงัก ในเรื่องโซเชียลออนไลน์หรือว่าคุณหยุดชะงักแบบ กับเกี่ยวกับเรื่องสังคมอะไม่ได้ไม่ไม่ยุ่งกับใครปิดตูปิดตูเงียบเนาะแล้วก็แบบออกจากวงโคจรสังคมอะไรประมาณเนี้ยเขามองว่าอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาก็มองว่าตัวคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องค่าใช้จ่ายเยอะเนาะเออแล้วอยู่ดีๆ อยู่ดีคุณก็แบบกลับมาแบบโพสโซเชียลออนไลน์หรือว่า อยู่ดีก็แบบกลับมามีตัวตนแล้วกันที่คุณกลับมามีตัวตนครั้งเนี้ย ผู้คนเขารู้สึกว้าวเนาะเออผู้คนเขารู้สึกว้าวเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยเขามองรู้สึกว่ามองมองคุณไม่ถูกอะเออ แล้วเขาก็รู้สึกว่าศัตรูของคุณเขาก็รู้สึกว่า เขา มีความเสียใจอย่างแรงอะเออ รู้สึกว่ามันไม่ได้ไปดั่งที่เขาคิดอะอืมเนาะมันไม่ได้ไปดั่งที่เขาคิดเขาคิดว่าคุณต้องมีความเศร้าใจเสียใจ เขาอยากจะให้คุณมีความทุกข์ เนอะที่ที่เจอปัญหาที่แบบมีความทุกข์กายทุกข์ใจเนอะเออ แต่มองดูคุณสิเนอะคุณที่คุณเงียบไปเนี่ยคุณไปฝึกฝนทุ่มเทเนอะได้ราชินีถือเหรียญคุณไปฝึกฝนนะที่คุณเงียบไปอะนะคุณไปพัฒนาตัวเองนะคุณเอาเวลาที่คุณเงียบไป ที่อยู่ในห้องแคบๆของคุณที่คุณไปทำอะไรคนเดียวอะที่คุณทำแบบเงียบๆอะคุณเอาแบบเวลาที่เงียบๆที่แบบว่าไม่ได้ไปสังสรรค์จากกับผู้คนอะเออ คุณไปเอาเวลา ทำในสิ่งที่มันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆอ่ะเออสิ่งที่มันเป็นในเรื่องการเงินความมั่นคงอ่ะโอ้ดูสิเออคุณเอาเวลาไปมุ่งมั่นตรงนั้นน่ะเออแล้วก็ไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจเขาอ่ะเออมันทำให้คุณแบบว่า มันทำให้คุณแบบเหมือนมีชีวิตเหมือนเหมือนเกิดใหม่อ่ะเออมันมีทำให้คุณอ่ะมีชีวิตเกิดใหม่หลังจากที่คุณสูญเสียอะไรบางอย่างไปหรือว่าคุณมีความไม่ได้เป็นดังใจหรือว่ามีความเจ็บปวดไปเนาะเออแล้วมองว่าอยู่ดีๆคุณแบบมีการแบบตื่นรู้ <laughs> หรือว่ามีการแบบว่าที่ลุกขึ้นมาใหม่อ่ะเออเขาก็คิดว่ามองว่าชีวิตคุณน่าจะเจอเรื่องแย่ๆคิดว่าน่าจะไม่ได้แบบว่า จะมาฟื้นตัวเร็วขนาดเนี้ยเออแต่เขามองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่มีสติมากเลยนะเป็นคนที่มีสติมากเลยนะอืม เนาะเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีสติอ่ะ เขาก็ต้องคิดว่าตัวคุณความจริงแล้วต้องอ่อนแอนะต้องอ่อนแอต้องเจ็บปวดสิเออต้องแบบ อะไรอย่างเงี้ยสิแต่มองว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากเลยเออ เนาะเป็นคนที่เข้มแข็งมากเลยศัตรูมองคุณว่าเป็นที่คนที่เข้มแข็งแล้วเขามองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ มุ่งมั่นตั้งใจที่คุณเงียบไปอ่ะคุณน่าจะแบบไปมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นเนาะแล้วเขาก็มองว่าตัวคุณอ่ะเป็นคนที่มีความพยายามมากเลย อืมมันแบบ ปัญหาอุปสรรคอะมันทำอะไรคุณไม่ได้เลยเหมือนแบบ เหมือนแมวเก้าชีวิตอะเออเอาเอาคุณแบบยากเลยประมาณเนี้ยคุณเป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจเนาะเขามองว่าคุณเป็นคนเป็นผู้นำที่ดีมากเลยนะเออเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าที่ดีเออ เป็นคนที่มีความพยายามเนาะเออไม่ย่อท้อเออต่อการสูญเสียเออถึงเกมจะจบถึงกระดานจะจบถึงชีวิตคุณจะจบแต่คุณก็สามารถแบบกลับมาเบิกบานแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ได้ ได้อย่างดีอะเพราะว่าตัวคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีคุณมองว่าตราบใดที่คุณยังมีชีวิตอยู่อะคุณก็สามารถฟื้นตัวได้อะเออประมาณเนี้ยเออศัตรูมองคุณอย่างเงี้ยคุณแบบเนาะสุดยอดมาก <laughs>